หลังจากคุณตั๊กหั่นกะหล่ำปีเรียบร้อยแล้วนะคุณตั๊กก็จะมาเอาหมูนะคะหมูเนี่ยหมูบะช่อเนี่ยค่ะใส่ในกะหล่ำปีนะคะ หมักไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ก็จะเอาใส่ในกะหล่ำปี สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะคะ วันนี้ครูตั๊กจะทำเมนูตุ๋นกะหล่ำปีใส่กระดูกหมู เห็ดหอมนะคะ ตุ๋นกะหล่ำปีนะคะเพราะว่ามันเหมาะสำหรับช่วงโควิดที่เราไม่ต้องออกไปตลาด ทุกวันนะคะสัปดาห์หนึ่งเราก็ซื้อมาไว้แล้วก็เราก็มาทำทานที่บ้านตุ๋นกะหล่ำปีอาจจะทานได้ 2-3 วันอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เด็กๆที่ไม่ชอบทานผักก็จะทานตุ๋นกะหล่ำปีเนี่ยตุ๋นเปื่อยๆเด็กๆก็จะชอบนะมันจะหวานนะคะเครื่องปรุงนะคะก็มีค่ะ กระเทียม แล้วก็รากผักชีแล้วก็ ไอ้พริกไทยนะคะพริกไทยเม็ด แล้วก็ไอ้เห็ดหอมเกลือป่นนะคะ แล้วก็กระดูกหมูตามด้วยกะหล่ำปี และ ไอ้ผักชีนะคะเดี๋ยวผักชีคุณตั๊กก็เอาไปแช่ในตู้เย็นไว้แล้วเดี๋ยวค่อยใส่นะคะ แล้วก็มี ซอสที่ฝาเขียวที่สำหรับ หมักและตุ๋นนะคะหมักและตุ๋นนะคะซื้อมาใหม่นะหมักและตุ๋นแล้วก็ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ แล้วก็พริกไทยป่น นะคะเดี๋ยวก่อนอื่นคุณตั๊กก็จะโขลก3เกลอก่อนนะคะ3เกลอเพื่อที่จะใส่ในหม้อนะคะมีรากผักชีกับพริกไทยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็กระเทียม พอบุบๆพอนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ต้องละเอียดมากนะคะ3เกลอ ใส่หม้อเดือดแล้วค่ะก็จะใส่ลงไปค่ะ พริกไทยแล้วก็รากผักชีกระเทียมนะคะ ให้มันหอมนะคะ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะใส่กระดูกหมูนะคะ กระดูกหมู กระดูกหมูคุณตั๊กล้างน้ำเกลือ 3-4 น้ำนะคะ ตุ๋นไฟอ่อนๆเบาๆไปนะคะกระดูกหมูนะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ ใส่เกลือไป ครึ่งช้อนนะคะ เกลือ พอค่ะ ต่อไปเราก็จะมาหมักหมูสับนะคะเห็ดหอมวางไว้ก่อน ใส่ตอนก็จะ เห็ดหอมก็จะมี3เกลือนะคะเนี่ย รากผักชี พริกไทย แล้วก็กระเทียมนะคะ เพื่อที่จะมา คลุก ใส่นี่ค่ะ ลวกกะเอานะคะ ต่อไป ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ 2ช้อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคลุก
นี่เพราะมีหมูบางส่วนที่เราหมักไว้แล้วใช่ไหม
ใช่ ก็มีพริกไทยอยู่ด้วยแหละ เราก็เลยใส่น้อย
ที่เห็นหมูต่างสีกันนะเพราะไอ้สีเข้มนะแต่คือหมักไว้แล้ว
คือหมักไว้แล้ว มันเหลือก็เลยเอามาใส่ต่อ
อันนี้ก็กำลังเดือด
เราจะหมักไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะฮะ ให้มันเข้าเนื้อก่อน
อันนี้ เราจะเรียกว่าเมนูอยู่บ้านต้านโควิดนะฮะ ทำหม้อใหญ่ๆนะ
ต่อไปคุณตั๊กก็จะมาหั่นกะหล่ำปีกันกะหล่ำปีก็ตักล้าง 3-4 น้ำแช่ด้วยน้ำเกลือนะคะกะหล่ำปีเนี่ยเราจะเลือกหัวเบาๆนะคะเนี่ยค่ะ กะหล่ำปีนะหัวเบาๆ ให้มัน สะอาดมากขึ้นนะคะ เอาหัวเบาๆค่ะ นี่ค่ะ
คือ มันไม่แน่นมาก
ไม่ต้องเลือกหัวที่แน่นมาก นี่น้ำเกลือนะคะที่เราแช่ไว้ค่ะ หลังจากคุณตั๊กหั่นกะหล่ำปีเรียบร้อยแล้วนะคุณตั๊กก็จะมาเอาหมูนะคะหมูเนี่ยหมูบะช่อเนี่ยค่ะใส่ในกะหล่ำปีนะคะ หมักไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ก็จะเอาใส่กะหล่ำปีนะคะ
ที่มันไม่แน่นนะหมูจะได้ลงไปใช่ไหม
มันจะได้ลงไป
มันจะได้ไม่หลุด
นี่ จะได้ไม่หลุดค่ะ กะหล่ำปลีมัน อะไรล่ะเบามันจะอร่อย
มันไม่ติดกันมันมีช่องให้หมูลง ตุ๋นไฟเบาๆจะได้ไม่หลุด
ใช่ตุ๋นเป็นชั่วโมงนะคะ
นี่ทำ คืนนี้กินพรุ่งนี้นะฮะ
อ่า
ไม่ได้กินวันนี้ ตุ๋นได้ที่พรุ่งนี้ก็ ไม่ได้ทำงานนะฮะหยุดอยู่บ้าน ต้านโควิด เราก็มีอาหารร้อนๆใช่ไหมคุณ โดโด้ก็ชอบเนี่ยโดโด้ได้ฝึกกินผักด้วย ก็กินได้หลายมื้อไม่ต้องไปตลาดบ่อยๆ
ตอนนี้เราก็ทำไข่เจียวก็อร่อยแล้วค่ะ แล้วโดก็ทานได้
มีไข่ เอาอะไรมาผัด หุงข้าวเข้าก็กินได้ เบื่อก็ ต้มใส่เส้น
ใส่
มาม่าหมูสับมีผักไปในตัว กระดูกหมูในน้ำซุปหวานหอม หอมมาก
จะไม่ค่อยมีฟองเพราะคุณตักล้างไหลน้ำ เดี๋ยวคุณตักขอตัก น้ำไอ้นี่แป๊บหนึ่ง ฟองมันนิดนึงแต่มันไม่ค่อยมีฟองหรอกเพราะว่า
ยังไม่ต้องก็ได้คุณมันจะได้ให้มัน
ไม่เป็นไรเนี่ย
ละลาย ให้มันความหวานมันออกไปก่อน เคี่ยวให้มันได้ความหวาน ยังไม่ต้องรีบช้อนหรอก พยายามไม่ให้ไฟแรง
เสร็จแล้วคุณตั๊กก็จะ เอากะหล่ำปีวางนะคะ ใส่ในหม้อนะคะค่อยๆทยอยใส่ไปนะคะ จะได้ไม่ต้องคนนะคะวางลงไปเลยค่ะไม่คนค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะ น้ำผักก็จะออกอีกทีหนึ่งนะคะใส่น้ำไม่ต้องเยอะมาก
กะหล่ำก็หวานความหวาน นี่หัวเดียวจะเต็มหม้อแล้ว
เราแกงสองหัวมันจะหวาน
ใส่ไป ตุ๋นไปเรื่อยๆ แต่ว่า อย่า พอตุ๋นไปแล้วอย่าลืมมาปิดนะเดี๋ยวน้ำแห้งไหม <laughs> ลืมปิดนอนหลับ เสร็จเลย นี่วางแผนไว้ว่า อันนี้กิน 2-3 วันพอหมดปุ๊บ เราก็อะไรคุณคราวนี้มะระยัดไส้เนาะ หม้อนี้ <laughs> ไปตลาดทีหนึ่งอยู่3 วัน
อยู่ได้นานเป็นสัปดาห์ก็อยู่ได้
3-4 วันอะ เราก็ดัดแปลงกันไปนะฮะ ดัดแปลงกันไป โดโด้เบื่อก็เป็นใส่มาม่ามั่งอะไรมั่ง
หมูหอม หอมสามเกลือ
เนี่ย ผมมี คลิป ที่ตุ๋นแบบคนจีนนะใส่หลายๆอย่าง เดี๋ยวผมเอาไว้ตอน end screen นะฮะจะมีตุ๋นอย่างเงี้ยตุ๋นแบบ อะไรใส่ฟองเต้าหู้ใส่อะไรหลายอย่างเลยเอาไว้ให้เพื่อนๆ
อันนี้เดี๋ยวจะใส่
ตอนท้ายดู อันนั้นจะยากหน่อย
อันนี้ที่มันนั้นก็จะใส่ลงไปนะคะเพราะว่าเสียดาย
เสียดายไม่ให้สิ้นเปลือง ใบที่มัน
ให้มัน
ทานได้ฮะ
ทานได้
เราไม่ได้ทำขายไม่ต้องสวยงาม
แล้วก็วางซ้อนกันไปอีกนิดนึง
ตุ๋นไปเรื่อยๆใจเย็นๆกินพรุ่งนี้อยู่แล้ว
<coughs> ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะเพราะว่าน้ำผักมันก็ออกอยู่แล้ว
ใช่ เติมได้ฮะ
ไม่เป็นไรก็เนี่ยน้ำก็ออกอยู่แล้ว
คือผมกับพี่โดโด้เนี่ยจอมซดน้ำอยู่แล้ว แต่อันนี้แหละมันจะหวานมากเพราะน้ำผักถ้าใส่เยอะก็ มันก็จะ ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ เดี๋ยวมันยุบมันหุบตัวมันก็ลง หมด2หัว เรียบร้อย หมูยังเหลือ
หมูยังเหลือไปถึงพรุ่งนี้เอาทำไข่เจียวค่ะไข่เจียวหมูสับพรุ่งนี้เช้า
เก็บไว้ เดี๋ยวสักครู่มันก็ลง
อีกสักครู่มันก็ลงค่ะ ตุ๋นประมาณ1 ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวครูตั๊กก็จะมาดูอีกรอบนึงตุ๋นเบาๆไปค่ะ
เบาๆใช่ไหม
เราค่อยมาปรุงรสอีกทีนึง
ปิดฝาเผยอไว้นิดนึง
เดี๋ยวจะมาชิมรสอีกทีนึงค่ะว่าได้ที่ไหมอันนี้ครูตั๊กเพิ่งใส่เกลือไปนะคะซีอิ๊วอะไรยังไม่ต้องใส่เดี๋ยวให้มันสุกก่อน
ในหมูมันก็มีรสชาติใช่ไหมคุณก็ปรุงแล้ว
ค่ะมีรสชาติอยู่แล้ว เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวค่อยมาดู มีเห็ดหอมอีกอย่างหนึ่ง
ครูตั๊กก็จะใส่เห็ดหอมนะคะใส่เห็ดหอมไว้ ใส่เห็ดหอม
เช้าๆเนี่ยร้อนๆอากาศ สบายๆของกรุงเทพตอนนี้ เริ่มอุ่นขึ้นมานิดนึงฮะไม่ค่อยเย็น โอเคไหม
โอเคค่ะ
ปิดฝาเดี๋ยวค่อยมาดู
เดี๋ยวก็มาปิดฝาเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งค่ะ น้ำมันเริ่มเยอะแล้วเนี่ย โอเค1 ชั่วโมงนะคะเราจะตุ๋นไว้1 ชั่วโมง ตอนนี้ก็ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะคุณตั๊กก็จะมาชิมดูว่ามัน รสชาติมันเป็นยังไงฟองก็ไม่มีแล้วค่ะน้ำมันจะใสๆใช้ไฟ อ่อนๆนะคะ มันก็ไม่ค่อยมีฟองเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าล้างหมูสะอาดนะคะ ลองชิมดูซิว่าเป็นยังไงได้ที่ไหม ลองชิมดูก่อนเพิ่งจะใส่เกลือกับพวกหมูหมักไป อร่อยแต่อีกครั้งหนึ่งอร่อยมากเลย รสกลมกล่อมอยู่ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ โอเคอยู่เดี๋ยวเราใส่นี่ซีอิ๊วขาวนิดนึง เดี๋ยวล้างไปก่อน ปรุงรสหน่อย ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ ใส่สัก3 ช้อน โอเค3 ช้อนก็น่าอร่อยแล้ว หาแกงจืดกะหล่ำปีตุ๋นกะหล่ำปีใส่กระดูกหมูนะคะหมูสับนะคะไม่ต้องอะไรมากมายมีเกลือกับ ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสไอ้เนี่ยเข้มข้นหมักหมูตุ๋นเนี่ยนะคะมันจะอร่อยนะมันจะนัวอร่อยมากเลยค่ะ น้ำมันก็จะหวานปรุงแค่นี้ แล้วก็ ตุ๋นต่อไปอีกครึ่งชั่วโมงก็จะเป็น1 ชั่วโมงพอดีเดี๋ยวครูตั๊กชิมอีกรสชาติหน่อย อร่อยมากไม่ต้องปรุงอีกแล้วค่ะสุดยอดค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมาทานนะคะ เนี่ยตุ๋นไปอ่อนๆไปนะคะ สักประมาณอีกครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาปิดฝานะคะ แล้วก็จะมาทานพรุ่งนี้ให้ FC ดูนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณตั๊กก็จะตักนะคะ น่าอร่อยมากนะคะ ตุ๋น ได้ที่เลย น่าอร่อยนะคะ น้ำใสมากเลยค่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวจะเอากระดูกหมูหน่อยนิดนึง กระดูกหมูก็มีนะคะ เผื่ออีกเลย แล้วก็มีเห็ดหอมด้วยค่ะ ใส่ผักชีหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานมากนะคะ
โอเคครับ เรามาขึ้นโต๊ะเรียบร้อยแล้วครับ พี่โดหิวยัง
อยู่แล้ว
สวัสดีครับ FC ก่อน
รีบพี่ก่อน
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับสิ
ยัง ยังยังสวัสดีครับ
นี่พี่โดกินอะไรเนี่ย กินอะไรเนี่ย
ข้าวไปข้าวหมูตับไข่ดาว
ของร้านใครครับ
ลาปฏิต้นมะขาม
นี่
ปฏิ ต้นมะขาม
สั่งร้านป้าติ๊กต้นมะขามมาให้พี่โดกินฮะ แล้วนี่ครูตั๊กทำไข่เจียว อันนี้ไข่เจียวอะไรครูตั๊กเนี่ย
ไข่เจียวหอมใส่หมูสับค่ะ
ไข่เจียวหมูสับใส่หอมใหญ่นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ
ไป
พระเอกของเรื่อง พระเอกของเรื่อง แล้วเราจะมาชิมกัน เดี๋ยวหาถ้วยแบ่งมา เดี๋ยวรอแม่ก่อนนะพี่โด มาดู เมนูของเรานะครับ นี่จัดโต๊ะใหม่ให้พี่โด พี่โดทานเลย นี่ให้พี่โด คนเดียวถ้วยหนึ่งเลย
พี่โดทานค่ะ ทานเลยครับ
โดกินได้เลยครับ
เลิกทำเลย
ให้พี่โดโดไปเลยเนี่ย
เต็ม
FC มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยค่ะ
ครับ
กินกระดูกหมูดีกว่านะโดโด้ กระดูกหมูเปื่อยนุ่มเลยนะ อร่อยค่ะ อร่อยมากอาหารที่เราทำ ปลอดโรคปลอดสาร ไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวใส่หอมหัวใหญ่นะ พี่โดอร่อยไหมอร่อยไหมครับ
ครับ
อร่อยครับ
ครับ เปื่อยๆทำ
กา
ต้มมา
ร
ไว้1คืน นี่ฮะ โอ้ มี FC บอกว่า ไม่เห็นพี่โดทานเลยมี ตอนนั้นมีคลิป ของ พี่แตนร้านพี่แตนนะ FC คอมเมนต์มาบอกว่า
พี่แตน
คำเล็ก
ไม่ ทำไมไม่มีช่วงพี่โดทานข้าว <laughs> เพราะนั้นเดี๋ยวถ่ายพี่โดทานข้าวเยอะๆหน่อยฮะ พอดีวันนั้นยังไงนะคุณเราไม่ได้ ซื้อพี่แตนกลับมาใช่ไหมเราไป
ไม่ใช่หมายถึงว่า
งานอื่น
จะไปงานอื่นก็เลยให้พี่โดโดทานนิดเดียว
ไม่มีฉากตอน FC ประท้วงว่าไม่มีฉากตอนพี่โดโดทานข้าว
แต่พี่โดโดทานขนมจีนอยู่
ก็ FC อยากเห็นพี่โดทาน
ทานอะไรพี่โด
นั้นให้พี่โดทาน ไปเดี๋ยวจะไป ซื้อ พี่โดอยากทานน้ำใช่ไหมโดอยากทานน้ำอะไร
ไม่ตอน
กินไปลูก
อยากทาน น้ำอะไรอะชาอะไร
ทำนะไม่ตอน
ชามะนาว
เดี๋ยวไป
เครื่องดื่มหลักของพี่โดฮะชามะนาว
โอเคครับ
นี่ครับผม ไม่ทานข้าวฮะ จะลดแป้ง ก็เลยเอาเมนูนี้บอกคุณตั๊กบอกว่าทำให้ผมหน่อย เช้ามาก็ เอาชิ้นใหญ่ๆมาทานอย่างนี้เลยตุ๋นเปื่อยๆอย่างนี้มัน ทาน น่าทานมาก อันนี้หมูกับผักมันทะเลาะกันนะฮะ หรือใครมีน้ำจิ้มนะแบบ ใครอยากกินแบบมีรสชาติอาจจะ มีน้ำจิ้มอะไรชอบเปรี้ยวก็เป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวๆชอบเค็มอันนี้ชิมแบบนี้ก่อน คุณ ละลายในปาก มันเปื่อยนุ่มมากครับ ทำข้างคืน
อร่อยไหม
อร่อยมาก แล้วเราทำกินเองปลอดภัยแน่ นะครับเพื่อนๆทำทานเองแล้วเราก็ทำหม้อใหญ่ๆไม่ต้องออกไปจ่ายตลาดบ่อยๆฮะช่วงนี้ ช่องโดโด้พาเที่ยวก็จะทำคอนเทนต์ ที่เรียกว่า อยู่บ้านนะ
Stay home
Stay home save ตัวเองอยู่กับบ้าน แล้วการ save ตัวเองของเราก็ออกไปในที่ชุมชน
ให้น้อยที่สุด
ให้น้อยที่สุด อย่างไปจ่ายตลาดเนี่ยผมไปตอนตลาดวายนะเพราะเราซื้ออะไรไม่มากหมูร้านหมูร้านผักเนี่ยมีอยู่แล้ว แล้วก็ครูตั๊กก็จะนำเสนอเมนูง่ายๆเนาะเผื่อเพื่อนๆจะได้ ทำรับประทานกันง่ายๆอยู่บ้านทำทานเอง มันก็เกิดความรู้สึกปลอดภัยแล้วก็ได้รสชาติที่เราต้องการด้วยครับ น้ำแกง นี่ครูตั๊กไม่ได้ปรุงอะไรมากใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ปรุงอะไรมากก็ใส่เกลือใส่หมักหมูแล้วก็ซีอิ๊วขาว
ใช่ไหมแค่หมักหมู
เห็ดหอมแล้วก็ซอสฝาเขียวแค่นั้นน่ะ ไม่ต้องใส่ชูรสไม่ต้องใส่ไอ อะไร
อร่อย ชิมไข่เพื่อนๆ
อะไรละ ขนมขนอไม่ต้องค่ะเพราะมันหวานน้ำผักอยู่แล้ว
ใช่ ใส่ผักเยอะๆใส่หมูเยอะๆใส่กระดูกซี่โครงหมูเยอะๆก็อร่อย
มันก็อร่อย
ก็เป็นเมนูง่ายๆฮะเมนูแบบไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ถูกปากเรา พี่โดกินช้อนกับช้อนนะฮะ <laughs> จะหมดอยู่แล้ว พี่โดกินผักด้วยนะกินผักด้วยคุณ ต้องบังคับเฉือนเอาผักเพราะโดเขี่ยแต่หมู พอหมูหลุดก็กินแต่หมู
โลก็ต้องกินผักด้วยสิลูก
ครับ
กินผักอะ
คลิปนี้ก็
ค่ะใช่
เดี๋ยวเรารับประทานต่อกันให้อร่อยนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะ
กระดาษทิชชู่ใช่ไหม เอากระดาษทิชชู่ไหมคะ
ได้ไอเดียนะฮะได้ไอเดียในการที่จะ
เช็ดปากได้ด้วย
อ
เอาเช็ดปากได้ด้วย
ยู่ประจำบ้านนะครับ ขอบพระคุณ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆก็รักษาสุขภาพนะครับช่วงนี้ นอกจากนั้นแล้วฝุ่นละอองสำหรับเพื่อนที่อยู่ในกรุงเทพนะแต่เห็นว่าภาคเหนือ ก็ฝุ่นเยอะเหมือนกันเนาะทาง ภาคอีสานภาคเหนือก็เขาก็ว่าฝุ่นเยอะ นะครับ ก็รักษาสุขภาพนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ
นะครับ
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับ เพื่อนๆครับ อย่าลืมอะไรคุณ
อย่าลืมครูตั๊กฝากครัวครูตั๊กนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ถ้าชอบครูตั๊กก็กดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้หน่อยนะคะ แล้วก็ครูตั๊กก็จะมีเมนูอาหารที่ง่ายๆทำทานที่บ้านนะคะ วันนี้ก็ได้ทำ ไอ้ตุ๋นกะหล่ำปลีใส่กระดูกหมูนะคะ แล้วก็หมูสับนะคะ สามเกลอค่ะ อร่อยมากไม่ต้องปรุงอะไรมากเพราะผักมันหวานอยู่แล้วนะคะ ยังไงก็ครูตั๊กก็จะทานเผื่อ FC หรือ FC ดูคลิปครูตั๊กแล้วเอาไปทำทานนะคะ ง่ายๆ สบายๆที่บ้านนะคะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ยังไงครูตั๊กก็จะมานำเสนอเมนูที่มันทำง่ายๆที่บ้านนะคะ สบายๆใน ช่วงโควิดนะคะ ที่เราพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรทำก็นอกจากทำอาหารทานนะคะ ยังไงครูตั๊กฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ที่บ้านก็อย่าลืมนะคะ เรียนออนไลน์กับครูตั๊กนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับโดครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับสิลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย